ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามการแข่งขันฟุตบอลช้าง
เอาละครับทั้งสองทีมลงสู่สนามแล้วนะครับ
FA ครับ
รายชื่อของเจ้าถิ่นพีทีประจวบนะครับในระบบ 3-5-2 วัฒนชัยสะทองจันทร์เป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังมีเบรนาโดวียาแอทอนทิราบาชีและในระบบ 4-2-3-1 สรานนท์อนุอินเป็นผู้รักษาประตูนะครับกองหลังแบ็กซ้ายวันนี้ใช้ธนวัฒน์พิมโยธานะครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มเกมครับ ลุ้นกันครับทีมไหนจะได้ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ8 ทีมสุดท้าย อูเกวิกครับเบิ้ลขึ้นมา แต่บอลเลย
มิคุนี่ถือว่า ถึงประจวบแล้วครับถ้าอย่างเงี้ย <laughs> ได้เจอของแท้ครับ
ครับเตะมุมเล่นสั้นแล้วก็จอดมาเสาไกลพยายามจะหม่งชงก็ไม่ได้ครับติดทางสารัต บอลยังเป็นของทางฝั่งเจ้าถิ่นครับ หวดขึ้นมาลูกนี้ให้เอ็ดการ์เมเดสแต่ตวัดจริงโอ้โหแต่ว่าบอลไปตรงตัวสลานนท์ครับ
สารัตอยู่เย็นที่ตามแล้วไปเสียจังหวะครับตอนที่เอสกาหวดด้วยขวา บอลตกพื้นทีหนึ่งก็เลยทำให้ ทางสรานนท์ไม่พลาดนะครับรับลูกนี้เข้าซองเลย โอกาสแรกในเกมวันนี้นะครับลูกยิงของเอ็ดการ์
อภิสิทธิ์ให้มิเชลลีมา มิเชลครับเปิดข้ามฟากเอาแล้วครับสวยแล้วครับจิรพันธ์จับโอ้โหไกลตัวแต่ พยายามจะ cut back กลับมาครับแต่ว่าติดทางด้านของทากากิครับ
คือบอลแรกจับแล้วมันยาวไปถึงเปิดสวยมากครับมิเชลลิมาตรงนี้แล้วดูบอลแรกของจิรพันธ์เนี่ยครับจับยาวพอจับยาวปุ๊บเนี่ยจะ cut back กลับมาก็ลำบากยิงยัดก็ไม่มีมุมนะครับสุดท้ายเตะออกเลยครับ
ตอนแรกเข้าใจว่าฉลับด้วยนะครับไม่ฉลับนะครับ
ปินออก
ลองหยอดวางยาวมาทางซ้ายครับทันด้วยครับอภิสิทธิ์ เจอกับมาซิดะให้มามิเชลลีมาแต่เอาแล้วครับมีเหลี่ยมยิงด้วยง้างแล้วจริงเสาแรกโอ้โห พยายามจะหักข้อเสาแรกนะครับแต่บอลมันเบาเกินไปครับไปเข้าเซฟของสลานนท์
แต่ก็ยังหาช่องยิงจนได้ครับริมาดูครับแตะลอดขามาเลยเรามีกฤษดามาซ้อนอีกคนหนึ่งแล้วจังหวะยิงเนี่ยต้องหักเพื่อจะเอาเสาแรกครับ หักข้อไปตรงนี้ก็ ผ่านมาได้ก็จริงแต่สรานนท์ไม่หลงนะครับ จะขึ้นทางซ้าย ฝั่งของอภิสิทธิ์ซะมากกว่าครับ
เอาหยอดมาธงไม่ขึ้นเกี่ยวลงมาเสียจังหวะย้อนไปหน่อยเอ็ดการ์เมนเดสเปิดเข้ากลางแล้วพยายามยิงดูดิโอ้ยเกือบเป็น 1-0 ครับจังหวะ
ย้ายมาจากนครปฐมก็ยึดมือหนึ่งเลยครับเอ้าเจสเปอร์นีโฮมครับ
โอ้เล่นไม่ไหวนะครับสรุปแบร์นาโดวิยานะครับ บีจีเปิดมาเสาไกลได้มงลูกนี้ไม่ดีครับ จังหวะของโยชิอากิทากากิ เป่าฟาวให้ประจวบครับ เอาเล่นเร็วไปเลยโอ้ประสิทธิ์บอกไม่ห่วงแล้วเลยฮะไม่ห่วงผมเลยโอ้แล้วดูคล้องหนีมาสวยมากครับเอ็ดการ์เมนเดส ให้มิเชลลีมาโอ้เจอสองโอ้ยสารัต ครับชนาทิพย์ทางซ้าย ไหลมาพงรวิทย์ให้เอกนิษฐ์อาเลยครับเข้าขวาจริงลูกนี้ไปตรงตัวเอาแม่
อีกครั้งหนึ่งของเอกนิษฐ์ที่ได้ส่องแล้วคราวนี้เข้าขวาข้างถนัดบอลมันตกพื้นรับไม่ได้อยู่ในทีแรกแต่ก็ไม่ได้ฉอกกระชอกออกไปไหนไกลนะครับ แทบจะไม่ได้อยู่ติดริมเส้นสักเท่าไหร่ครับเอกนิษฐ์ลงมา3 ครั้ง แต่3 ครั้งของประจวบนี่เกิดขึ้นในครึ่งแรกทั้งหมด
อ้าวแต่กลับมาเอกนิษฐ์เอาตัวประกบล้มยิงลูกนี้ฉลับโอ้โห แม่ไม่ตรงกรอบครับซ้ายของเอกนิษฐ์ปัญญาครับ อีจองยอบบอกเพื่อนเติมมาหน่อยครับ ไหลมาตัวเติมนิกเทเลอร์เปิดลูกนี้เลยครับได้ของด้วยบอล
โอ้โห
1-0 ไปเลยครับโอ้โห มองลูกนี้สุดยอดจริงๆครับมิเชลลีมาครับ พีทีประจวบขึ้นนำบีจีปทุมยูไนเต็ด 1-0 ครับ
นี่ครับทุกอย่างพอเหมาะพอเจาะหมดเลยครับเริ่มตั้งแต่เขาเองครับลีมาที่ตวัดบอลออกทางซ้ายนะครับ ยีจองฮยอกเก็บบอลได้แล้วนิกเทเลอร์ตัวสำรองที่เพิ่งเปลี่ยนลงมาครับวิ่งอ้อมหลังแล้วก็เปิดมาลีมาโขกเสียบเสาไปเลยผู้ยอดเยี่ยมมากครับประตูนี้ของพีทีประจวบขึ้นนำแล้วครับ 1-0 ดูว่าอิชิอิ จะแก้เกมยังไงกับช่วงเวลาที่เหลือไม่ถึง20 นาทีครับ
จริงๆเกมของ BG เนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนพวกเอกนิษฐ์อิกซานโพรวิทย์ลงมาเกมดีครับแต่ว่ามาพลาดจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่คือต้องถอยหลังมาหม่งด้วยครับแต่ว่าตัวประกบเนี่ยโอ้โหเป็นสาระประกบก็เรียบร้อยเลยครับ
ไม่ทันได้ขึ้นนะครับสารัต
เอาวี จ่ายกันไปจ่ายกันมาแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวครับ จบการแข่งขัน 90 นาทีที่3อ่าวสเตเดียมครับ ช้าง FA ครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย พีทีประจวบ FC ครับเฉือนชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดไป1-0ครับ
ประตูชัยครับลูกโหม่งของมิเชลลิมานาทีที่ 73 นะครับทำให้พีทีประจวบเก็บชัยชนะแล้วก็เขี่ยบีจี
แรงเชียร์ทุกแรงใจนะครับจากทัพต่อพิฆาตจากแฟนคลับต่อพิฆาตทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ